สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเล่นเกมเป่าไพ่ครับใครทำไพ่หมดคนนั้นแพ้ครับเป่าหมดเละครับมาทำโทษเฮาเตรียมหนาคือเก่าอีกเช่นเคยครับเอ้าไปสิเริ่มก่อน
ถือตัว
A few moments later.
อ๋อ โอ้ ไม่ขาดเลย อ๋ออย่าจับนะอย่าจับนะใส่แต่ปากนะ
เหี่ยว
มีแห่งเป่าแล้วพี่น้อง
อุ้ยว่าตอก
ให้มันออกให้มันออก อ๋อแผ่นเดียวอีกแล้ว
โอ้ยเอาหน่อยเถอะ
อ้าว เห็นจริงกับฟองมือที่ล่ะ
โอ้ย
ดูครับ
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าแปลง
ออกไหนวะ
เดี๋ยวถ้าแปลงคนแล้ว มันจะเปลี่ยนนั่นซองบ่
ยังไว้เดียว
อ้าวโดนนั่นเดียว
โอ้ย
เอาดิ ไม่ได้สอง
เอา
พอเบิ่งอ่ะ เอามันออกเกินออกกองออก
มันยังไว้เดียวตัว โอ้ หมูอื่น
เดี๋ยวจะสร้างขาย
ไปกดน้ำ
บ่เกิน2 นาทีห้า
ไปกดน้ำดิ ไปกดน้ำ
อะไรบอก อะไรเนาะ
สะใจ
มองก่อนไง จังมาที่นี่ สะใจแล้วครับคลิปนี้พี่น้อง เอาล่ะคลิปนี้ว่าสนิทนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย